สวัสดีค่ะ มาพบกับดิฉันนะคะนางสาวซอฟัตวาจิ มา present วันนี้นะคะ มา present เรื่อง Designing and Implement Learning Experience ก็คือการออกแบบและการจัดประสบการณ์เพื่อการเรียนรู้ เดี๋ยวมาดูหน้าแรกก่อนเลยนะคะ ในเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการออกแบบแล้วก็การจัดประสบการณ์การเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ ก็ปกติแล้วเราจะสอนแบบ สอนนักเรียนอย่างเดียว แต่บทนี้ ครูเนี่ยต้องเปลี่ยนตัวเองจาก ครูที่เป็น คนคอยทำหน้าที่ในการให้ความรู้ อย่างเดียวก็กลับมาเป็นคนที่คอยให้คำปรึกษากับนักเรียน ก็เป็นการเรียนรู้ไปพร้อมๆกับนักเรียน แล้วก็ เพื่อให้การเรียนรู้ระหว่างครูและก็นักเรียน เป็นไปอย่าง บรรลุผล แล้วก็ให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้มากที่สุด ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องการเรียนรู้สู่ความเป็นเลิศผ่านการเรียนแบบกลุ่มย่อยนะคะ ก็จะมีในเรื่องนี้เนี่ย มีการทำวิจัยหลายเรื่อง แล้วก็มีการปรับปรุงแก้ไขอยู่ตลอดเวลา อย่าง นักวิจัยท่านหนึ่งนะคะ ชื่อพอลโล ไฟรชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่นักเรียนเข้าใจมันไม่ได้มาจากสิ่งที่พวกเขาได้บอกหรืออ่านจากบทความ ทั้งนี้มีงานวิจัยการศึกษามาหลายเล่มยืนยันบทสรุปของไฟร ว่าการเรียนเนี่ยต้องมีความเข้าใจนำมาซึ่งข้อมูล ความเป็นจริงและบทสรุป ซึ่งสิ่งเหล่านี้ขึ้นอยู่กับความหมายที่ได้รับข้อมูลจากสมองของมนุษย์ ในบทนี้เราก็มาเริ่มต่อที่ เรื่องของ การเรียนสู่ความเป็นเลิศนะคะ ในส่วนนี้มีการแบ่งเป็น 4 กลุ่มก็คือ ครูคือศูนย์กลาง คือศูนย์กลางในแบบของ Tribe นะคะ แล้วก็เป็นการอีกกล่องที่ 3 เป็น Cooperative Learning in Tribe อันที่ 4 เป็น Child Center ครูทำหน้าที่อะไรบ้าง ในกลุ่มนี้ก็เป็นการเรียนแบบโบราณมากนะคะ ครูเนี่ยก็จะคอยทำหน้าที่เป็นผู้กำกับดูแลนักเรียนทั้งหมดทั้งห้อง โดยไม่ให้นักเรียน มีส่วนร่วมกับครูเลย ในห้องเรียนก็จะมีแต่การจัด จดเลคเชอร์ แล้วก็มีการตั้งคำถามให้นักเรียนทำการบ้านเพื่อมาส่งที่ตัวเอง การควบคุมพฤติกรรมของนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนอยู่ในความสงบเรียบร้อย เพื่อให้การเรียนของการเรียนการสอนผ่านไปได้ด้วยดี ครูคือศูนย์กลาง นักเรียนทำหน้าที่อะไร นักเรียนก็ทำหน้าที่คือเรียนเพียงอย่างเดียวเลย ไม่ต้องมีการตอบสนองกับครู รับความรู้จากครูไปเพียงทางเดียว ไม่มีการปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน ไม่มีการถามไถ่เพื่อนว่าก็ทำหน้าที่เรียนอย่างเดียว ก็ดังภาพนะเป็นอย่างนี้ ทุกคนเพื่อนๆก็คงอาจจะทำหน้าที่แบบนี้หรือเปล่าคะ เคยสอนปัจจุบันก็อาจจะมีการทำแบบนี้บ้าง ต่อไปนะคะ ช่องที่2คือครูศูนย์กลาง ในแบบของ Tribe ครูตอบอันนี้ก็จะมีการพัฒนานิดนึง ครูก็หน้าที่ของครูก็ทำการกำกับนักเรียนเหมือนช่วงแรก แต่ว่าการเรียนในช่องนี้ครูก็เริ่มเปิดโอกาสให้นักเรียนมีการทำกิจกรรมบ้าง อย่างเช่น มีการตอบคำถามในห้อง ให้นักเรียนได้ตอบคำถาม ได้มีการโต้ตอบกับครูหลากหลายช่องทาง แต่การควบคุมพฤติกรรมของนักเรียนก็จะอยู่ในสายตาของครูอยู่อีก ส่วนเรื่องการสรุปเนื้อหานะคะ ครูก็จะทำหน้าที่ในการสรุปเนื้อหาโดยที่ไม่ได้ให้ โอกาสนักเรียนสรุปเนื้อหาแทน หน้าที่ของนักเรียนเองก็ ในเมื่อครูมีการจัดกิจกรรมให้นักเรียน นักเรียนก็ต้องมีการตอบสนองกับครูบ้าง เน้นทักษะการทำงานกลุ่ม นะคะ แต่ปัจจุบันก็มีการใช้อยู่ ตัวดิฉันเองก็ ใช้ลักษณะการสอนอย่างนี้อยู่นะคะ ภาพก็ลักษณะประมาณนี้ มีการซักถาม บ้างเล็กน้อย การเรียนแบบร่วมมือในแบบของ Tribe หรือว่า Cooperative Learning in Tribe ครูก็จะมีหน้าที่หลักเป็นโค้ชให้นักเรียน ไม่ใช่โค้ชบอลนะคะ โค้ชที่เป็นครูค่ะ คอยทำหน้าที่ให้คำปรึกษากับนักเรียน ไม่ใช่แค่เป็นผู้ที่ จูงนักเรียนอย่างเดียว แต่ตอนนี้ ครู มีการ บอกนักเรียนว่าตรงไหนเป็นส่วนที่ดีหรือไม่ดี โดยการตัดสินใจเนี่ยก็จะมีการตัดสินใจระหว่างครูกับนักเรียนเข้ามา ร่วมกันนะคะ มีการวางแผนแล้วก็วางกลยุทธ์ในการสอนของนักเรียนเองก็จะมีการทำหน้าที่แลกเปลี่ยนความรู้ เริ่มมีการทำงานร่วมกัน แชร์ความคิดและมีการนำเสนอหน้าห้องเรียน นะคะ แล้วก็นักเรียนก็จะมีการรู้จัก รับผิดชอบต่อภาระงานของตัวเองนะคะ มีการปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน นะคะ ในการเรียนแบบร่วมมือนี้ ลักษณะภาพก็จะเป็นประมาณนี้ การเรียนก็จะเน้น การทำโครงงาน นะคะ ต่อไปก็จะเป็นการเรียนแบบสุดท้าย การเรียนแบบนักเรียนเป็นศูนย์กลางตามแบบของ Tribe ครูก็มีหน้าที่เลือกหัวข้ออย่างเดียวเลยนะคะ ให้นักเรียนทำ ว่าวันนี้จะให้นักเรียนทำอะไร พรุ่งนี้จะให้นักเรียนทำอะไร การเรียนแบบนี้ก็จะเป็นการเรียนแบบสมัยใหม่ แล้วก็เป็นการเรียนที่ให้นักเรียนเนี่ยทำโครงงานไปเลย เพราะพอนักเรียนได้ทำโครงงานนักเรียนก็จะได้มีโอกาสคิด ลองผิดลองถูกกับสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ ครูก็จะให้คำปรึกษาอยู่ข้างหลัง การทำการเรียนแบบนี้ก็จะเป็นการเรียนแบบกลุ่ม การเรียนแบบนี้นักเรียนก็ต้องมีทักษะการเรียนแบบ 5E ใครเคยได้ยินคำว่า 5E บ้าง ถ้าไม่เคยได้ยินดิฉันมีความหมายแล้วก็แปลให้ด้วยนะคะ 5E 1 ขั้นตอนที่ 1 E แรกก็เป็นขั้นความ สร้างความสนใจภาษาอังกฤษขอไม่อ่านนะคะ การสร้างความสนใจก็จะเป็นการนำเข้าสู่บทเรียน เพื่อดึงดูดความสนใจให้กับนักเรียนในการ เข้าสู่เนื้อหา นั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ แม้แต่ศิลปะเองก็ต้องมีการสร้างความสนใจให้นักเรียนนะคะในการ เข้าสู่บทเรียนเนี่ย E ที่ 2 สำรวจและค้นหา exploration เป็นการทำความเข้าใจในประเด็น อาจจะเป็นการตรวจสอบการทดลองการปฏิบัติ นะคะให้นักเรียนได้รู้จัก การค้นหาหัวข้อที่ครูได้ให้ อันที่ 3 E ที่ 3 ก็มีการอธิบายและลงข้อสรุป เป็นการนำข้อมูลสารสนเทศ ที่ได้มาวิเคราะห์มาแปลผลว่าที่ตัวเองทำมีได้ผลอะไรบ้าง ที่ครูให้หัวข้อมาเรามาแปลข้อมูลอะ มันมีความสำคัญมีความเกี่ยวข้องกันยังไง ข้ออันขั้นที่ 4 นะคะการขยายความรู้ในเมื่อเราอธิบายแล้วก็ ลงข้อสรุปในเรื่องนั้นๆแล้ว เราก็ต้องมีการขยายความรู้ เพื่อไปเชื่อมโยงกับความรู้เดิม เหมือนตอนแรกเรามีความรู้เรื่องสี พอได้เรียนเกี่ยวกับทักษะ 5E เนี่ย พอเรารู้ปุ๊บว่า สีแม่สีมีสีแดงน้ำเงินแล้วก็เหลือง พอเราได้เรียนแบบนี้ เราก็รู้จักการผสมสีเอง ว่าถ้าแดงผสมกับเหลืองเป็นสีอะไร เป็นสีส้ม เราก็จะได้ความรู้ใหม่ที่เกิดขึ้นตรงนั้น โดยที่นักเรียนคนนั้นๆมีการทดลองเอง นะคะอันขั้นที่ 5 ขั้นประเมิน เป็นการประเมินการเรียนด้วยกระบวนการต่างๆว่า มีความรู้อะไรบ้างมากน้อยเพียงใดนะคะ ก็เป็นการประเมินง่ายๆเลยว่าตัวเองเนี่ยได้ความรู้อะไรบ้างจากที่ได้เรียนมา นะคะ องค์ประกอบของต่อไปก็จะเป็นองค์ประกอบของการเรียนแบบร่วมมือ องค์ประกอบของการเรียนแบบร่วมมือตามทฤษฎีของจอห์นเดวิดโรเจอร์จอห์นสันมี 5 องค์ประกอบหลัก สำหรับการเรียนแบบร่วมมือผ่านกระบวนการของ Thrive นะคะ อันแรกก็จะเป็นการเรียนแบบพึ่งพาซึ่งกันและกัน อันที่สอง การเรียนแบบเผชิญหน้า การหารืออย่างใกล้ชิด อันที่ 3 เป็นการปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคคลและทักษะการทำงานกลุ่ม 4. ความรับผิดชอบที่สามารถตรวจสอบได้ของสมาชิกแต่ละคน สุดท้ายก็จะเป็นกระบวนการกลุ่ม นี่ก็มีความสำคัญเหมือนกันทั้ง 5 ตัวก็จะมีความเชื่อมโยงกัน นะคะต่อ องค์ประกอบนะคะ องค์ประกอบการเรียนแบบร่วมมือข้อแรก จากกลีบเมื่อกี้นะคะ การเรียนแบบพึ่งพากัน positive interdependence ก็เป็นการเรียนแบบร่วมมือ ทุกคนในกลุ่ม ทุกคนในกลุ่มก็จะมีการร่วมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ การเรียนแบบร่วมมือจะต้องตระหนักว่าสมาชิกทุกกลุ่มทุกคนมีความสำคัญ แล้วก็ต้องเห็นความสำคัญว่า ความสำเร็จของกลุ่มจะสำเร็จได้ก็ต้องมีเกิดจากทุกคน ข้อที่ 2 การปรึกษาหารือกันอย่างใกล้ชิด face to face นะคะ ในเนื้อหาส่วนนี้ก็จะเป็นการเข้าใจในหน้าที่และภาระงานที่ตัวเองได้รับ นะคะ ตรงนี้ก็จะมีการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ ส่งเสริมให้ผู้เรียนเนี่ยมีการปฏิสัมพันธ์ ให้กลุ่มบรรลุเป้าหมายนะคะที่วางไว้ อันที่ 3 ความรับผิดชอบที่ตรวจสอบได้ของสมาชิกแต่ละคนเองนะคะ สมาชิกในกลุ่มรู้จักหน้าที่ของตัวเองไม่ให้ สมาชิกในกลุ่มรู้จักหน้าที่ของตัวเอง เป็นการทำหน้าที่ประคับประคองกลุ่ม เพื่อไม่ให้กลุ่มเนี่ยล่มไป ในเรื่องความรับผิดชอบที่สามารถตรวจสอบได้เนี่ยเขาเน้นเลยนะคะว่า ไม่มีใครได้รับประโยชน์โดยปราศจากหน้าที่ ถ้าเราคิดว่าเราได้รับประโยชน์ แต่ว่าเราไม่มีงานไม่มีอะไรเนี่ยก็คิดผิดนะคะ เราต้อง มีงานถึงจะได้รับประโยชน์จากสิ่งนั้น ข้อ 4 นะคะ ก็จะเป็นทักษะการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคคลและทักษะการทำงานกลุ่ม ในส่วนนี้ก็จะมีการทำงานกลุ่มเข้ามาเกี่ยวนะคะ การเรียนรู้การทำงานของคนในสังคมต้องมีการเคารพความคิดของผู้อื่นด้วยนะคะ เป็นการเคารพความคิดของเพื่อนร่วมงาน มีการตัดสินใจร่วมกันกับเพื่อนนะคะไม่ได้เห็นความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ คือทุกคนต้องเชื่อฟังฉันนั้นไม่ได้นะคะ ต้องมีการเคารพความคิดซึ่งกันและกัน ข้อสุดท้ายนะคะกระบวนการกลุ่ม Group Processing ก็ในหัวข้อสุดท้ายเป็นการ ที่กลุ่มนะคะมีการวิเคราะห์กระบวนการทำงานของกลุ่มเพื่อน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้และก็การปรับปรุงงานให้ดีขึ้น ในที่นี้ การทำงานกลุ่มก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยรู้จักคิดรู้จักการแก้ปัญหา มีความคิดที่รอบคอบมากขึ้น รู้ว่า กว่าจะได้ผลมันเกิดจากอะไรบ้าง มีความลำบากแค่ไหนในการทำงาน ถ้าได้ผลแล้ว ผลสุดท้ายนักเรียนก็ต้องมี รู้จักว่าต้องวิเคราะห์ ว่าตรงไหนที่มันไม่ดี ตรงไหนที่มันหลวมไปก็สามารถที่จะไปแก้ไขตรงนั้นได้นะคะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นการจัดประสบการณ์ เรียนรู้แบบ TLC ในความหมายของการจัดประสบการณ์ของฮูและดันแคนให้ความหมายว่าเป็นกิจกรรมของบุคคลซึ่งมีหลักและเหตุผล เป็นกิจกรรมที่บุคคล ได้ใช้ความรู้ของตนเองอย่างสร้างสรรค์เพื่อสนับสนุนการเรียนและความสนุก ส่วนกึดบอกว่าการทำงานอันเป็นการอบรมสั่งสอนผู้เรียนในสถาบันการศึกษานะคะ ส่วนฮอลก็ให้ความหมายว่าเป็นกระบวนการให้การศึกษาแก่ผู้เรียน ซึ่งต้องอาศัยการปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนกับผู้สอน ต่อไปในส่วนนี้ก็จะมีการเน้นเรื่องทฤษฎีพหุปัญญานะคะ Multiple Intelligence Multiple Intelligence ก็จะมี ศาสตราจารย์โฮวาร์ด การ์ดเนอร์เป็นนักจิตวิทยานะคะของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มีการ ให้แนวคิดว่าสติปัญญาของมนุษย์มีหลายด้านมีความสำคัญเท่ากัน แต่ขึ้นอยู่กับว่าใครจะโดดเด่นด้านไหน แสดงออกมาเป็นความสามารถในเรื่องใดเป็นลักษณะเฉพาะของแต่ละคนไปนะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถมีความสามารถได้หลายด้าน ไม่ใช่ว่าจะมีแค่ด้านเดียวนะคะ ทุกคนก็สามารถมีหลายด้านหลายด้าน1 ถึง 2ก็ว่าไปนะคะ บางคนก็อาจจะชอบคณิตศาสตร์รวมกับ ศิลปะรวมกับภาษาไทยก็ได้ไม่ว่ากัน ทฤษฎีพหุปัญญานะคะในแรกๆเลยในปีพ.ศ. 2526 การ์ดเนอร์ได้เสนอว่า ปัญญาของมนุษย์มีอย่างน้อย 7 ด้านนะคะต่อมาในปี 2540 ก็มีการเพิ่มมาอีก 1 ด้าน แล้วก็ปัจจุบัน ปัญญาของมนุษย์มีการเพิ่มอีกละมีถึง 9 ก็อย่างที่เห็นก็คือด้านภาษาด้านตรรกศาสตร์และคณิต ด้านมิติสัมพันธ์ ด้านร่างกายและการเคลื่อนไหว ด้านดนตรี ด้านมนุษยสัมพันธ์ และด้านการเข้าใจตนเอง ด้านธรรมชาติวิทยา และความฉลาดในการคิดใคร่ครวญ อันนี้ความฉลาดในการคิดใคร่ครวญก็จะเป็น ด้านสุดท้ายที่เพิ่งเข้ามานะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าความฉลาดด้านภาษาว่าใครเนี่ย มี ความตรงกันกับด้านใดบ้าง ดูด้านแรกนะคะ ความฉลาดด้านภาษา ใครถึงแม้ว่าบางคนอาจจะพูดทองแดงบ้างไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าพูดภาษามลายูคล่องก็ แสดงว่าคนนั้นมีความฉลาดด้านภาษา คือความสามารถในการเข้าใจในการใช้ภาษาสื่อสาร สามารถสื่ออารมณ์กับคนอื่นเข้าใจได้ดีพวกนี้ก็จะเป็นพวกนักกวี นักเขียน นักพูด นักกฎหมาย ถ้านักโม้เนี่ยไม่น่าจะเป็นด้านนี้นะคะ 2 ความฉลาดด้านตรรกศาสตร์ก็คือมีความรู้ด้าน การคิดวิเคราะห์เรื่องหลักการและเหตุผล ส่วนมากก็จะเป็นความรู้ด้านคณิตศาสตร์ฟิสิกส์ก็จะเป็นหนึ่งในนี้เช่นกัน ฟิสิกส์ เคมี ชีวะก็จะเป็น ในด้านนี้เช่นกันนะคะ ต่อไปข้อ3นะคะความฉลาดด้านดนตรี ทุกคนก็ต้องมีความสุนทรีอยู่ในใจอยู่แล้ว ก็น่าจะต้องมีความฉลาดด้านนี้นะคะ ด้านดนตรีก็ต้องมีความเข้าใจและสร้างสรรค์ดนตรี ไม่ใช่ว่า เอาอะไรมาตีแล้วเป็นการสร้างสรรค์นะคะไม่ได้ตรงนั้น ต้องมีการสร้างสรรค์อย่างถูกที่ถูกทางนะคะ ตรงนี้นะคะมีความเข้าใจและสร้างสรรค์ดนตรีคือเข้าใจจังหวะ เช่น กลุ่มนี้ก็จะเป็นพวกนักแต่งเพลง นักดนตรี นักเต้นนะคะ โคโยตี้ไม่เกี่ยวนะคะงานนี้ ข้อ 4 ความฉลาดด้านมิติ ด้านมิติความสามารถในการสร้างภาพในจินตนาการ เช่น จิตรกร ประติมากร สถาปนิก ดีไซเนอร์นะคะ พวกนี้ก็จะมีความฉลาดด้านมิติ นะคะใครที่สอน ศิลปะ นะคะก็จะมีความฉลาดด้านมิตินะคะ สามารถมองภาพได้หลายมิติ ไม่ใช่ว่ามองได้แค่ด้านเดียว แต่อย่าเสียใจไปนะคะ อาจารย์ที่สอนวิชาอื่นๆ ก็อาจจะมีความฉลาดด้านนี้อยู่เช่นกัน แต่เราอาจจะไม่รู้ตัวหรือเปล่า ข้อ 5 นะคะ ความฉลาดด้านการเคลื่อนไหวร่างกาย ใน ความฉลาดด้านนี้ก็จะเป็นความสามารถในการใช้ร่างกายเคลื่อนไหวอย่างสร้างสรรค์ เช่นนักเต้น นักกีฬา นักแสดง พวกนี้ก็จะมีความฉลาดด้านการเคลื่อนไหวร่างกาย นักยิมนาสติกก็เช่นกันนะคะ มี ความฉลาดด้านนี้ ดูสิคะว่าตัวเองเนี่ยมีความฉลาดด้านกี่ด้านแล้ว เกิน 5 หรือยังคะ ยังนะคะ เพราะว่าเนี่ยเพิ่งจะถึงข้อที่ 6 เอง ความฉลาดในการเป็นผู้นำ ใครที่กำลังจะมีโอกาสได้เป็นนักบริหาร หรือว่าผู้บริหารของโรงเรียนก็ต้องมีความฉลาดในด้านนี้นะคะ ความฉลาดในด้านนี้ก็คือต้องมีความสามารถที่จะจูงใจผู้อื่น สามารถโน้มน้าวความคิดของคนอื่นให้ตามเราได้นะคะ พวกนี้ก็จะเป็นนักการเมือง ผู้นำทางศาสนา ครู นักการศึกษา นักขาย นักโฆษณา เราคือครูนะคะ เราก็ต้องมีความฉลาดในการเป็นผู้นำ ไม่ใช่เป็นผู้นำในการบริหาร แต่เราเป็นการนำบริหารนักเรียนในห้องเราให้นักเรียนเนี่ยเชื่อฟังเรานะคะ จูงเราสามารถโน้มน้าวความคิดของเขา ให้คล้อยตามเราได้นะคะ ข้อที่ 7 นะคะ ความฉลาดภายในตน intrapersonal intelligence นะคะ เป็นความสามารถในการเอาอกเอาใจความรู้สึกภายในของคน ตรงนี้ก็จะมีแค่นักเขียน ผู้ให้คำปรึกษาจิตแพทย์นะคะ ใครที่ใฝ่ฝันว่าอยากเป็นนักจิตแพทย์ก็ต้องมีความเข้าใจคนอื่นอย่างมากประมาณหนึ่งนะคะ ถึงจะมีถือว่าเป็นคนที่มีความฉลาดภายในตนนะคะ ข้อ 8 ความฉลาดทางด้านธรรมชาติ ความฉลาดทางด้านธรรมชาติก็จะเป็นความฉลาดด้านใหม่นะคะ ที่เกิดเมื่อพ.ศ. 40 เพิ่งเกิดมา เป็นความฉลาดที่สามารถเป็นความสามารถในการเรียนรู้เรื่องธรรมชาติ พืช สัตว์ ธรณีวิทยา สิ่งแวดล้อม พวกนี้ก็อย่างเช่นนักชีววิทยานะคะ ก็ต้องมีความรู้ด้านนี้ นักภูมิศาสตร์นะคะ ก็ต้องมีความรู้ด้านธรณีวิทยา ก็ต้องมีความรู้ด้านนี้เช่นกัน ใครที่จบด้านภูมิศาสตร์ แสดงว่าตัวเองน่ะมีความฉลาดทางด้านธรรมชาติ สุดท้ายนะคะเป็นความฉลาดในการคิดใคร่ครวญ เป็นพหุปัญญาที่เพิ่งเกิดมาในไม่นานมานี่เอง เป็นพหุปัญญาแบบล่าสุดนะคะ คือความฉลาดในด้านนี้ก็คือเป็นคนที่ชอบคิดสงสัยใคร่รู้ ตั้งคำถามกับตัวเองในเรื่องความเป็นไปของชีวิต ชีวิตหลังความตาย เช่นพวกนักคิด อะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะเป็นพวกที่คิดมากหน่อย เป็นส่วนนี้นะคะ เป็นคำที่ศาสตราจารย์โฮวาร์ด การ์ดเนอร์ นักจิตวิทยาได้ทิ้งท้ายไว้ว่า ความฉลาดหรือสติปัญญาทำให้คนเราเป็นมนุษย์ พูดได้ เราทุกคนต่างมีความฉลาด แม้เป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด แต่ก็สามารถยืดหยุ่นและพัฒนาได้ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมจริงไหมคะ หรือว่าใครจะเถียง มีอีกนะคะต่อการ์ดเนอร์กล่าวว่าความฉลาดไม่ได้มีเพียงด้านเดียว และบางครั้งใช้ความสามารถหลายๆด้านในเวลาเดียวกันได้อันนี้ก็น่าจะใช่นะคะ สุดท้ายก็จบการนำเสนอนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชม